คนเรามันต้องมีเหตุผลในการกระทำอยู่แล้วทุกทุกการกระทำมีเหตุผลหมด เช่นแบบบางทีเราขับรถไปแล้วเจอคนแบบไม่พอใจแล้วแม่งยิงเลยแม่งเป็นคนไม่ดีเลยเนาะแค่นี้ก็ยิงคนอื่นแบบเป็นคนสติไม่ดีหรือไงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขามีเหตุผลในความเป็นเขาอยู่แต่คนทั่วไปไม่เคยมองในเชิงลึกคนทั่วไปไม่เคยเห็นและไม่เคยสงสารเขาเท่านั้นเองเพราะคุณไม่รู้ว่าเขาโตมายังไง ขี้โมโหจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้สมองส่วนนี้ไม่สามารถควบคุมสมองส่วนอารมณ์ได้เลยสมมติเราไปชูนิ้วกลางใส่เขาแล้วเขามายิงเราตายอย่างเงี้ยทำไมมันถึงขั้นต้องยิงเราตายเพราะอะไรมันอาจจะเป็นแผลบางอย่างที่เขาแบบมีอยู่ข้างในอ่ะแล้วมึงไปทำแบบนี้มันพฤติกรรมนี้มันกลายเป็นว่าไปสอดรับกับแผลที่เขามีอยู่พอดีนี่นิกกี้ถึงบอกว่าทุกการกระทำมีเหตุผลหมดมีเหตุผลหมดไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลเด็กร้องอยู่ดีๆเขาร้องไม่มีเหตุผลนะคะครูนิกกี้ไม่จริงมีเหตุผลทั้งนั้นแหละร้องอาจจะไม่ชอบไม่ถูกใจอะไรสักอย่างหนึ่งไหมล่ะหรือแม่ไม่สนใจเขาไงเขาก็เลยร้องไงสัญชาตญาณมันทำงานไงเพราะต้องการการอบอุ่นต้องการว่าฉันปลอดภัยหรือเปล่าดังนั้นเขาก็เลยร้องเป็นเรื่องปกติไงแต่พ่อแม่ไม่เคยสอดรับและไม่เคยเรียนรู้เลยเรื่องพวกนี้มันลึกและแม่งโคตรละเอียดเลยปรึกษาปัญหาชีวิตอะนิกกี้รับงานตรงนี้อยู่เข้าใจป่ะรับแก้ปมรับแก้ความเป็นคุณทำไมคุณถึงใจร้อนขนาดนี้ทำไมคุณเป็นคนใจร้อนได้ขนาดนี้วะทำไมเราถึงเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เลยกับเรื่องนี้ทุกครั้งเลยทำไมวะหาเองไม่เจอนะเว้ยถ้าใครหาเองได้หาเองเลยแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ทักมา